เลมอนดองน้ำผึ้ง
สรรหาเล่นนะมึง
เมื่อวานแตกสาวถ้ำมา200แบ่งพี่มาลี100ครับ
แล้วเราก็
เฮ้ยขอบคุณมากครับขอให้แตกอีกที อันนี้คือใครอ่ะ ไอ้เหี้ยมันวาดสวยจังวะ มันผมจริงเหรอไม่ใช่ เฟสเหรอ เออเฟสหลุด มึงเดิน มีไอ้ยกซดให้ดูแบบว่ากูอยากดูยกซดว่ะ ยกซด SMD เฟสมันล่ม เล่นได้เหรอ เย็ด มีโกด้วยว่ะนี่ เย็ด
มึงจะมาล่ารอยยิ้มกูมันยากไปเพื่อน
โอ้โหมันทำอะไรเนี่ย
ไปเพื่อน
มันข้างขนาดนั้นเลยเหรอ ไอจีล่มไหมอ่ะ
มึงจะมาล่ารอยยิ้มกูมันยากไปเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันครับคุณมิมี่
กูกล้าเล่นกับมันอ่ะ
ไอเฟกมันเป็นยังไงบ้างวะ
กูกล้าเล่นกับมันอ่ะ
ไปตายไหนแล้วเนี่ย
หัวหนึ่งหนึ่งไม้หัวละหมื่นอ่ะ
ไอลีโอนี่หว่า
คนเก่งนะ
แนะนำหน่อยได้ไหมครับว่า พวกพี่ต้องขึ้นแก๊งดีกว่าไหมหรือว่าเปลี่ยนนามสกุล
นึกถึงไอ้นี่แล้วกูนึกถึงอะไรรู้ป่ะ นึกถึงไอ้ตู้นะ กูนึกถึงไอ้จิ๊กซอว์แล้วกูนึกถึงไอ้ตู้ มึงจำได้ป่ะที่มันมีปัญหากับไอ้ตู้แรงๆอ่ะ ใช่ป่ะ มันมีปัญหากับไอ้ตู้อ่ะตอนแรกอ่ะกูนึกถึงไอ้ตู้นะ แนวหน้าตัวละครลับ MD แนวหน้า what the fuck ใครวะ ไอเวสเหรอฮอกคาย กูไม่ได้อ่านว่าวินเทอร์เฟลนะกูชอบอ่านว่า what the fuck
พร้อมนะเฮ้ยดี
เอาอีกแล้ว
ถึงแม้เราจะไม่ค่อยเก่งเราจะไม่อะไรเว้ยเราเจอ JK ครั้งแรกกูบอกเลย NMD อะ ครับ
ขอ19ก่อนได้ไหมอีกคนนึงมันเข้าเซิร์ฟไม่ได้อะ
ได้ครับได้ครับ
มึงฟัง
บูใหม่กูมั่นใจนะเว้ย MD มึงไหวเว้ย NMD อิสมีป้าป้าอิสมี ส่งสามมานะส่งสามมานะ
เขาก็บ้าตามมันเนาะ
นี้ขอทีเด็ดบอลหน่อย
MVP จริงว่ะไอช็อตเมื่อกี้ เล่นเหมือนคนเมืองวัดเล่นเหมือนปืนเมืองวัดเล่นแล้วเมื่อกี้
ไม่ให้หรอก นอกจากแบบ
พี่ยกเล่นเมื่อกี้
แบงค์ห้ามาจะบอก
feel เหมือนคนเล่นวัดเลย
กูฟังมันไปเลย
พี่ยกไม่ MVP จริงว่ะไอช็อตเมื่อกี้เล่นเหมือนคนเมืองวัดเล่นเหมือนปืนเมืองวัดเล่นแล้วเมื่อกี้
เย็ด
พี่ยกเล่นเมื่อกี้ feel เหมือนคนเล่นวัดเลย
ร้อยแล้วไอ้เฟรม
สวัสดีครับ
แค้นดีแค้น
โตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยหลุย
นายกครับกล้องจูนได้กี่อันครับ
สี่ค่ะสองกล่องแรกได้หนึ่ง
ได้สี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
เพราะมี 8 เศษ
อ๋อ
เอากุญแจล็อกใส่ไปให้แล้ว
กูอยากไปหาเขาอ่ะ
เอามัน
แต่กูกำลังขึมอยู่อ่ะ
ไม่ได้แค่สี่ครับ
ใช้เศษสองกล่องแรกได้หนึ่งกล่องจูนใช่ใช่
อ๋ออ๋อ เลยได้สี่ใช่ไหมครับเลยได้แค่สี่
กูอยากไปหาเขานะ แต่กูขึมอยู่
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ไอ้ที่กูขึมเพราะว่ากูอยากให้เขาแบบ ทักมาหาข้างนอกว่าแบบ ซอสเป็นอะไรโกรธไข่ไหม โกรธไข่หรออะไรอย่างเงี้ย โอ้แม่งตีอย่างนาทีอ่ะ
อันนี้หนู18บวกเลยใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
อือแล้วแต่เดี๋ยวนี้หวงกัน
พวกเรา SMD Fame
ละไง
อะไรนะครับ มึงโดนมาว่าอะไรวะ เออแล้วแต่เดี๋ยว <laughs> นี่ห่วงกันละไงเอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเออโอเคเดี๋ยวพี่บอก เอาใครอยากใช้ถ้าสมมุติว่า Facebook อะ เก็บเงินอะ เดือนหนึ่งอะเดือนละ100อะมึงว่าแบบคนใช้ Facebook ทั่วโลกอะ ยอมเสียป่ะ100ถ้า200เล่นไอจีได้ด้วยแล้วก็เล่นเฟซได้ด้วยโอ้ย มึงยังจะมึงพวกมึงว่ายังจะมีคนเล่นไหมคือมันบ่งบอกไว้ว่าแบบมึงมีเงินหนึ่งเล่นได้100เดียวก็แบบมีเงินนะ มึงจะยอมไหม แต่ตอนนี้ก็รวยแล้วไอ้เหี้ยได้ค่าโฆษณาเนาะเอามาแท็กเอาแบบเอาโฆษณามาขายในแบบเวลาคนไปดูเฟซอย่างเงี้ยเห็นป่ะไอ้พวกที่มันทำคลิปหนังสั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโฆษณาใช่ป่ะเออนั่นแหละ เงินทั้งนั้นอะ ติดรอบหนึ่งได้ประมาณ15 บาทถึง20 บาทเลยนะแค่โฆษณานะติดรอบหนึ่งนะ แล้วก็ตามยอดวิวด้วย ไม่ใช่ดิโฆษณาละกี่บาทวะ5 บาทหรือ10 บาทนี่แหละ
คือสนุกแน่ๆแต่โอกาสแพ้สูงแค่นั้นเอง
ตัวสูงมาก
เราก็น่าจะโดนเด็กของเราไล่ลำ <laughs> นิดหน่อย แต่ถ้าจะเอาประสบการณ์ก็ไม่แย่
ดูไว้ไอ้กีฬาบอกดูไว้ มั่วไปแหละ
กูว่าเดี๋ยวกูจะเชิญไอ้นี่มาดะลุงแม็กตอตติอะไรเงี้ย มันจะเป็นอะไรปะวะ
เอาดีๆดูไว้เหรอ
รู้ว่า
เอากูมาฟังพูดใหม่ดิ
มาก
เราก็น่าจะโดนเด็กของเราไล่ลำ <laughs> นิดหน่อย
เอามาฟังพูดก่อน
แต่ถ้าจะเอาประสบการณ์ก็ไม่แย่
ดูไว้ไอ้กีฬาบอกดูไว้ มั่วไปแหละ
กูว่าเดี๋ยวกูจะเชิญไอ้นี่มาดะลุงแม็กตอตติอะไรเงี้ย
ไปได้ ไปได้ครับตอนนี้ผมจะพูดไปได้แต่ว่า ต้องรู้ว่ามีใครไปบ้าง แค่นั้นเองรู้มือ ผมไปได้นะผมไปเรียนเล่นได้สร้างแก๊งเล่นได้ถ้าอยากแบบเชิญจริงอะไปได้ แต่ต้องดูว่ามีแก๊งอะไรไปบ้าง แค่นั้นเอง
มันจะเป็นอะไรปะวะ
เอาดีๆดูไว้เหรอ
รู้อะไรนะ
ไอ้กีฬา
นี่เขาพูดไงตอนแรกอะ
นี่วงกระซิบที่นี่มันไม่ได้ยินเลยอ่ะใช่ไหม
โดนเน็ตไม่ล่มครับลองดูมาวะ
ไม่บอก
อ๋อต้องขยับเมาส์ ไม่ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์อย่าเพิ่งตีโบตีพายใจเย็นใจเย็นยังไม่ชัวร์นะ
แล้วเขาไปเล่นเมืองใครเนี่ย
เนี่ย
ไอ้มันอ่านว่าอะไรวะ Summer เหรอหรือว่า Someday วะเนี่ย Someday เหรอ Summer หรือว่า Someday มันเป็นเมืองใหม่เหรอครับ เออผมเคยเข้าไปดูในทวิต อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเมืองของใครผมเห็นบอลก็ไปเล่นที่ถามบอลบอลทำเมืองใหม่เหรอคืออะไรอย่างเงี้ยมันก็พูดอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็ไม่ได้จับใจความ เขา re-season ใหม่เหรอ อ๋อ ATK บวก SD อ๋อก็คือ ยุบทิ้ง เอา ATK ออกมาเป็นเมืองนี้แทนกันใช่ไหม อืม เข้าใจละ
มึงแอบชอบเขา เขารู้แหละ แต่เขาไม่ได้ชอบมึง
ยาอ่อน
แต่ยังคิดถึงเธอได้ไหม
ไอ้นี่ว่ะ
ถ้าฉันไม่ได้ทำให้เธอลำบากใจ
คือสนุกแน่ๆแต่โอกาสแพ้สูงแค่นั้นเอง
ตัวสูงมาก
เราก็น่าจะโดนเด็กของเราไล่ลำ